อ่าวันนี้เราจะมาเล่นเกม Assassin's Creed Syndicate นะ ผมไม่เคยเล่นนะ ไม่รู้เล่นยังไงด้วย เรามาเล่นกันดีกว่า โอ้ย ไปไหนวะเนี่ย <coughs> ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรฮะ
Locked.
โควิดกักตัวไป ล็อก นี่ทำอะไรเนี่ย หยุดนะ
No one goes in or out unless there's a problem.
I halt the machines.
มีอะไรมีปัญหาวะ
That door opens and I have my route to Ferris.
ผมก็แปลอังกฤษไม่ค่อยเก่งนะฮะ ผมก็คุณผู้ชมก็แปลไปด้วยแล้วกัน ผมว่า <laughs> เล่น อังกฤษกาก <laughs> โอเค หมุนหมุนหมุน
Always work on the fly.
โอ้โห ผิว ผิวสัตว์ ไป ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บ โอ้โห สมัยก่อนนี่ สุดยอดเลย คนงานเก่งทุกคน โรงงานไอน้ำ แต่ผมถ้าถ้าประสบการณ์เคยเล่น Assassin ไหมก็เคยเล่นตั้งแต่ภาคไอเนี่ย ภาคหนึ่ง ภาคหนึ่งจนถึงภาค อ่า ภาคเนี้ยฮะ ไม่ได้เล่น แล้วก็ Unity Origin Odyssey ยังไม่ได้เล่นเลยฮะ ก็มีแต่ภาคนี้ที่ สเปคคอมเครื่องเก่าผมไม่ถึงฮะ อันนี้ก็ได้ถอยคอมใหม่มาก็ เอ่อ จะมาจัดกันเลยนะครับ ผมจะมาอัดเล่นกับท่านผู้ชมไปด้วยกัน
Which one of you is responsible?
นี่ไง แต่งแม่งตาย
Who are you?
The sanitary inspector.
เอาโอออกเลย
This man is dead.
You're the dead man!
เอาไหมอ่ะ มาดิ
Beg
อือฮึ อือฮึ นี่ไงกู นี่จกตาแทงฟันหน้าด้วยดาบ เฮ้ย อะไรวะ ยังงงอยู่เลย <laughs> นี่หลบ อ๋อกด E เพื่อหลบเออ นี่ไง นี่จกตา ต่อย Hidden Blade แทง อืม มา เบรกดีเฟนส์ โอ้โห แม่งเกมเพลย์มันจ้ะ นี่ไง โอ้โห โหดเหี้ยม อำมหิต ไปกันดีกว่าฮะ ผมว่าถ้าเกิดทำคลิปนี้เสร็จเราลงไปก็จะแบบว่ามีคลิปเกมเล่นกับเพื่อนด้วยนะฮะ แต่อันนี้ผมก็จะมา test ไมค์ test อะไร
Ferris,
โปรแกรมก่อน
I'm coming. Time to head for higher ground.
บอกว่าตัดคลิปไม่เป็นนะ ก็ต้องมาฝึกตรงนี้เลยนะครับ ฝึกในคลิปนี้เลย ถ้าเกิดตัดแย่ยังไงก็ขออภัยด้วยนะ เรื่องการพูดอะไรผมก็ ไม่มีประสบการณ์นะครับ ไปเลย โอ้ย เฮ้ย อย่างนี้เลยเหรอ ฆ่าเลยได้ไหม อะไรอะ ศัตรูจะเห็นคุณ จะอ่า บางสาวผมแปลไม่ออกว่ะ พอจับใจความได้ ถ้าคนอยู่ใกล้ๆเขาจะ เจอและแอคแท็ก ให้หลบตามหลัง cover มาแล้ว แต่แต่ผมไม่ใช่สายนั้นไง ผมอะ แบบ เจอปุ๊บฆ่าอะไรเงี้ย แทง เฮ้ยเขามีอะไรด้วยอะ โอ้ ระบบเกม
That's not exactly a fine bit of thieving.
แบบนี้นี่มันระบบในตำนานเลย
Looks like trouble.
อะไรอ่ะ ผมยังไต่ไม่ค่อยคล่องเลยว่ะ เอาดิ ไอ้แทงแม่ง ไม่มีล็อกหลบอ่ะ เดี๋ยวพอมันจะเป็นภัยในอนาคต เฮ้ย เฮ้ย อย่านะ ไอ้อุดปากเลย ปุ๊บ กูคือสไปเดอร์แมน ไอ้สัตว์เลย นี่ไง นี่ไง เฮ้ย เดี๋ยวก้มยังไงวะ ชิบหายแล้ว อ๋อ กด ซี โอ้ มีฮูดด้วย คนคลิกขวา มีมีปลา เข้าหน้าเลย นี่ไง เสร็จกู ผมเพิ่งรู้มีมีดปลาด้วยนะ นี่ไง มีดเล็กๆ สั้นๆ อ่าโอเค ถอดหมวกใส่ฮูด เอ้ย ถ้าถอดฮูดใส่หมวก ลิ้นชอบพันนะ นักแคสเกมคนนี้ ไม่ได้เรียกว่านักแคสเกม เรียกที่อะไรก็ไม่รู้ อ่า เขาบอกว่ากด C เพื่อ sneak อ่า ยังไงต่อ ขยับเคลื่อนด้วยความเร็ว stealth อย่าโชว์ให้อะไร โชว์ให้ศัตรู อะไรไม่รู้ ผมอ่านไม่ออก แล้วก็หลบหลัง cover อ๋อ ปามีด โอเค โอเค เข้าใจละ ไม่เข้าหน้าไปเลยนะเนี่ย แตกตื่นกระตกกระใจการรู้คือ จิตวิญญาณไงล่ะ การโดเขาจิตวิญญาณนะ แป้งเอ้ยเอาปลาหัวปักเข้าหลัง ไม่ไง ไม่ไงสองนัด นอนเล็กๆโอเคฮะ เราก็มากันต่อนะฮะเมื่อกี้มีสายเข้านะ ฮึบ ฮึบ ฮึบไม่ไงเขือน จริงๆผมอยากแบบให้แบบมีโหมดใส่ฟูดงี้แล้วก็เดินแบบเดินเท่ๆนะต้องก้ม stealth โหมด stealth นี่ พี่ชะตาขาดแล้วไอ้น้องเอ้ย โอ้โหมด night vision ลืมไปเลยว่าเคยมีไม่ได้เล่นนานแล้ว หลายปีแล้ว ไอเด็กไอ้หนูเดี๋ยวก็ตายหรอกเฮ้ยโอ้ลืมรถศพไม่มีมีดปลาใช้ ไอ้เฮียนี่ใช่ไหมเนี่ย อ๋อไม่ใช่ รูดไม่ได้ด้วยรูดเด็กได้ไหม อุ้มแม่งเลยไหมไปขายเท่าไหร่ รักรักเด็กไปขาย ไอ้พวกนี้มึงบ่นกันเก่งจังวะมึงบ่นเป็นตลาดเลยดิ เชี่ยท่าโดดแม่งสุดยอดเลยวะ ไป <coughs> ไม่ได้เป็นโควิดนะแล้วผมเป็นภูมิแพ้แล้วมันคันคอง่าย โอ้
Mister Ferris, sir. The,
มิสเตอร์แฟรี่
uh, the lad in the factory should be taken to be bandaged by the apothecary.
Fine. But dock his wages.
หา
Yes, sir.
อะไรผมก็แปลได้เท่าที่แปลนะที่เหลือคุณผู้ชมก็เก่งกว่าผมอยู่ละเดี๋ยวแปลเอาเลย ถ้าได้ถ้าผมตัดเก่งๆก็เดี๋ยวผมจะใส่ซับไปให้นะครับ
Shall we arrive at a final price, Mister Ferris?
มิสเตอร์แฟรี่นี่ใครวะ เฮ้ย เอ้ย โอ้ ไปเรื่อยเลยอ่ะ ใจเย็นดิ เอ้า เฮ้ย กูไม่ได้ ตายซะ เข้าหน้าไปดิ ก็เล่นเกมไม่ค่อยเก่งนะครับ อยู่หลังเขามานาน ตั้งหกปี ไม่ค่อยได้เล่นเกมเลย มีโน้ตบุ๊กไว้ทำงานอย่างเดียว โอ้ย อะไรเนี่ย เอ้า อะไรวะ ไป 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 เฮ้ย ไม่นะ โอเค
What the hell was that?
เอ้ย มึงเห็นกูได้ไงเนี่ย เออ มึงตายซะ ตาย ตาย ตายซะ เหี้ยเอ้ย ไหนๆก็ตายแล้ว ขอรู้หน่อย ผมว่าเดี๋ยวถ้าเกิด อ่า ทำคลิปนี้ ซีรีส์นี้เสร็จแล้วผมจะไปทำแบบ Unity เล่นกับเพื่อนนะ ถึงจะรู้ว่ามันกากแค่ไหนก็ตามนะ ผมก็อยากเอาแบบมีโมเมนต์เล่นกับเพื่อน ไอ้เชี่ย นี่ไง แทงหลบไป ผมเรียกว่าต้องไหวพริบนะครับผม มีด้านหลัง มีด้านหน้า แทง พับ เพื่อน ที่แกไม่เห็น นี่ไง เข้าหน้าไปหนึ่งคน รูทก่อนเลย ถอดหมวก เฮ้ย เฮ้ย ขอรูทก่อน มา มึงมา อืม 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 จกตา ท่าจกตา เฮ้ย นี่ ใน กูบอกเลย แบ็คแมนเรียกพ่อ กูเกือบ โอ๊ย ไอ้เชี่ย มึงไม่บอกว่ามึงมีปืนวะ โอ๊ย จะตาย เฮ้ย ไม่นะ เริ่มเล่นมาก็จะตายเลยเหรอ มาดิ กูให้คู่ อืม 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 บอก อืม เอาสักทีไหมเหี้ย ใครยิงยิงปืนวะ ผมไม่รู้ไงมันมีปืนอ่ะ โอ้โห โดนไปเลย สองสามนัดเป็นคนจริงนี่นิ่งไปแล้วเนี่ย เป็นครูว่ายน้ำเลย อ๋อ นี่ค้นไปแล้ว ว้าย จะตาย ภาคนี้ไม่มีโดโดบยาฮะ ผมก็ไม่รู้อ่ะ ผมเพิ่งเคยเล่น ถ้าภาคเก่ามีโดบยา มีวะ ไม่น่ามีหรอก แล้วไปไหนอ่ะ ขอชมฉากหน่อย เกมเขาทำมาสวย
Take this down.
Take this down.
Dear sir, I am pleased to inform you that I have managed to secure a source of iron ore that will continue to generate a steady profit for many a year. What is this?
นี่ไง นี่ไง ปุ๊บปุ๊บ
Mercy. I'm glad you can all right.
เฮ้ย มันเก่งจังอ่ะ นี่ไง มึงจะสู้ พี่จอนกูได้ไหม เขาซื้ออะไรวะ
It is done.
มันจบละ
Oh?
โอ้
What did you accomplish, boy? A bolt loosened in Starrick's machine.
ห้องสอง ไอ้ที
A large bolt,
สอง
but not enough.
Your Grandmaster will fall.
You assassins can circle London to your heart's content. The mechanism we have built has been going strong for a hundred years and will run a thousand more. It is the very city itself.
We will take London from your hands.
From Croydon, you lurk in the shadows like a coward. I doubt it.
เช็ดเลือดให้ เก็บไว้ วิ่ง วิ่ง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  วิ่ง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 ไป ปุ๊บ ให้ไงเข้าหน้า เข้าหน้า <laughs> โอ้เอ้ย นี่ไงจบ ตายได้เหี้ย เออขอโทษด้วยครับอย่าคายช่องนี้ต้องมีนะฮะ ผมไม่รู้ว่า YouTube จะทำอะไรหรือเปล่า เฮ้ย โอ้ นี่ไง ไม่ ไม่ไง หลบปุ๊บ เฮ้ย กูเอ๋อไปแล้วเว้ย กด F มันทำอะไรวะ ยิบหายแล้ว เอา โอ้ ทหารวะ
What's your bottle, boys?
สู้ครับพี่ เอาเอาไอ้เหี้ยแล้วกูล่ะ ไอ้ นี่ไง วิ่งดิ โอ้โห ว่าไม่รอดว่ะ เฮ้ยโดดออกข้างรางไม่ทันแล้วมั้ง นี่ไง ถ้าพี่โดดแต่แรกก็ไม่ต้องมาวิ่งอย่างนี้หรอก
Well, we seem to have made an unscheduled stop.
เอาเอา โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โหฉาก จะกันหนังมาเวล ไม่ไง เฮ้ย ชิบหายละ นี่ หลบได้ โอ้ยโอ้ moonwalk เคลื่อนย้ายมวลสาร ปึ๊บ ปึ๊บ
Maybe next time I'll walk.
บางที อ่า จบ chapter แล้ว